กราบสวัสดีครับ ผม Onyx D Great วันนี้เราเรามาอยู่ในเกม Pokemon Too Many Types อี พี ที่เจ็ดกันแล้ว ก่อนอื่นไปศูนย์อวกาศก่อนเลย เนี่ยโห แก๊งแม็กมามาบุกอีกแล้ว มันหน้า มุนหน้าอะไรสักอย่างเนี่ย โหนี่มันรู้ท่าน แต่ไม่ใช้ ยาดง โอ้ ไม่แค่สามสิบเอ็ดเอง ชิวๆแล้วไงเนี่ย Star Strike อืม ดาเกคิ โหเวลแค่ยี่สิบหกเอง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวติดพิษ เพราะอะไรอ่ะเพราะอาบีของ อิจิมันอะไร เมื่อได้รับสถานะผิดปกติมันจะไอ มันจะติดมาด้วย อ่ะถึงเวลาของบิ๊กบอส ดีช็อต โอ้โหเป็นนางงิสเกะซารุว่ะ ลิงกับบอล สแลชฟันไม่ซ้ำ นี่มีบอล แต่เราเลือดเต็ม เซคริตซอส อ๋อแล้วมีบอลแบ่งเลือดเลยเหรอวะ เหมือนท่าเพนสปลิต ใช้ยาไปก่อน อืมตามด้วยยาถอนพิษโอเค โอ้โห มาเป็นสาม คอมปัง โดโดริโอ เอาเดซซิ่งกรีมไปแดก โอ้เป็นทิวโท ได้แค่นี้เองเหรอ อืม ไดโก้ อ่ะลุยกันเลย อืมส่งบาเรล เราส่งบาเรลเจนน่าแล้วก็มินิบอสไป โอ้เพื่อนร่วมทีมเม เมแทง แอมุโตแล้วก็ บอสโคโดรา โอ้เริ่มเมแทง เราส่งบาเรล ไดโกส่งเมแทง โดนขู่ลดพลังโจมตี เด็ดหัวคมๆใส่คิวคอนซะ โอ้ฝั่งเรามีคิวคอนกับอ่ากุระ ไกรน่า เนี่ยอ่า หรือว่าไมยีน่า โอเคเนี้ย โอ้โห ติดมึนกันยกใหญ่เลย ไซคิก เอาอยู่โอ้โห บับเบิ้ลบีม โกแบท เด็ดหัวคมๆใส่ ไกลหน้า โอ้โหตีมึน เวเลย โหดูดเลือด ยั่วยุ ใช้รีเฟกไม่ได้ถูกยั่วยุอยู่ ครึ่งหลอด มีลุก บับเบิ้ลบีม โหคิวคอน เวลสี่สิบสี่ว่ะ Mystical Fire Mystical Fire โอ้โหโดนดูดเลือด โดนคูณสี่ไป เพราะเป็นสายนุ่มฟูมันแพ้น้ำโอ้โหคราวนี้มาโคแบทเลย ไดโกะส่งบอสโกโรรามา อืม จริงๆอยากใช้ไอซ์บีมแต่ว่า ขอตื่นเต้นซะหน่อย เพราะว่าประเภทนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้ยเกือบดีไม่รุมเรา ฟ้าผ่า แต่มันถ้าอาราลา ถ้าเด็ดหัวคมๆนี่มันใช้ติดกันไม่ได้ หมดไปแล้วหนึ่ง เหลือโอ้โห กลายหน้า จะคูแล้วพลังโจมตีก็ตามสบาย อ๋อหรือว่าเราโดนขู่พลังโจมตี หรือว่าท่านี้มันกายภาพ อืมเปลี่ยนตัว ไม่โดน เพราะสายเกมมัน ไม่ได้ผลกับธาตุมืด ฮะ ฟ้าผ่ามันชนะความโกรธได้ด้วยเหรอวะ ฟ้าผ่าชนะพิโรธด้วยเหรอ อืมให้มาบ้าน ให้มาบ้านของไดโกะ อืม แก๊งแมกมาจะไปอวกาศเหรอวะ อืม ได้ซันสโตนมา อ่า แล้วก็กลับมา ไปบ้านของคุณไดโกะ อ่า ไดโกะจะมา อืม มันจะให้ H เขาจะให้ เอช เอ็ม แปด ท่าดำน้ำ แต่แต่เรามีชุดดำน้ำนี่นา ไม่ต้องให้โปเกมอนมาเรียน อ่ะ โอ้โห อืม ดำไป ดำไปที่ที่อะไร ที่กบดานของแก๊งอควา อ่ะ เราดำไปเลย ให้เราเข้าช่องนี้ครับ เนี่ยจะมีเรือดำน้ำอยู่ ให้เราขึ้นมา ปล่องใต้ทะเล ทำแบบนี้ครับ อืม ชิรุกุ โอ้โห อืม โอ้ ตรงนี้เป็น อ่า กระแสน้ำ อืม ต้องไปตรงนี้
A few moments later.
อ่ะ มากันต่อเลย <laughs> นี่ต้องทำแบบนี้ โอเค โอ้ ตรงนี้มันไหล แครบ เอ้าลืม เวน ตรงนี้ก็ไปที่เดิมอีก ลองไปทางขวาเอาไม่ใช่ ทางบนล่ะเออได้อยู่เออได้ได้ละ ต่อไปทางนี้ ไม่ใช่วะ ไม่ได้เล่นนาน อืมเราไปทางนี้ อืม ไม่ใช่เออได้ละ โอ้ ฉันจะดันหินไปทำไมสู้กันเลยดีกว่า โอ้เป็นแอบ อีกคนเป็นอะไรมือขวา อันนี้ มือซ้าย มูนบลัสไปที่ โหดร่างสองของซาซันรา ยังไม่ได้เป็นซาซันราซะเลย สปินนะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา แมคคาโก้ โอ้โห น้องส่งกีโม มูนบลัสไปที่กีโมแล้วก็เออ ลองไอซ์ปีไปที่แมคแคนโก้ดิ เฮ้ยได้อยู่ อิจิเวลสี่สิบสองบาเรลเวลสี่สิบสามละ <laughs> โอ้ย โอ้ยอะไร อืมเข้าไปเลยโอ้จุดนี้ เฮ้ยยังรู้อยู่บ้างเอ้า ยามิรามิ ต้องนำไปทางนี้ โอเค ได้ ที เอ็ม ยี่สิบหกแผ่นดินไหว มี mini boss และ big boss เอ่อ เอามาบอมออกไป โอ้ ถึง ถึงแล้วเหรอเนี่ย หัวหน้า ถึงเวลาได้สู้กับ หัวหน้าแก๊งอควา โอ้คราวนี้เป็นไคโอก้า กลายหน้าว่ะ โอ้โห ตายฝุ่นโดนขู่ โครแบท แล้วก็ตะ ชิชาริเกอร์ อืม เอาอะไรดีวะ ถั่วระเบิดไปกิน เอาถั่วระเบิดไปกิน สายพิโรธแพ้ สายหัวร้อนแพ้ถั่ว อ่า ส่งบิ๊กบอส หุยโดนดูดเลือด ดีชาร์จ ดีชาร์จอีก โอ้โห มันใช้ยาแบบขั้นขั้นกลางเลยไปสู้ได้ยังไง โอ้ ต่อไปเป็นชิชาริเกอร์ ซอสแดน โอ้ยลาซอชิ เปลือกหอยใบมีด ไม่นะ mini boss เอ้ย big boss จะทำกันได้นะ ดิสซิ่งกลีม ฮะฉันแพ้เด็กแล้วเนี่ย <laughs> นี่ ลูกแก้วแดง อันนี้เมื่อก่อนหัวหน้าแก๊งแมกมาใช้ลูกแก้วสีฟ้า เรียกกาดอนให้ตื่นแต่ตอนนี้เป็นลูกแก้วสีแดงเพื่อให้ไคโอก้าตื่น อ้าวไคโอไคโอก้าหายเลย เรียบร้อย อืม แต่มาพาเรามาตรงนี้ อืมเรื่องใหญ่ ฝนตกแดดออกนกกระจอกออกจากรัง ก็ต้องไปรูเนะซิตี้ขอตัดคลิปก่อนนะ
Eight hours later.
อ่าเราเรามาที่เมืองรูเนะซิตี้อ่าเราไปหาไดโกะกัน อืมเมื่อกี้คือ ไคโอก้าและกราดอนทะเลาะกันอยู่ อ่าเราไปตรงนี้ เราพาเราไปที่ ถ้ำออริจิน เราไปตรงนี้ ซูแบท อ่า เราจะเจอมิคุริ เป็นยิมลีดเดอร์เมืองรูเนะ ไคโอก้าและกราดอมเป็นโปเกมอนโบราณ โอ้เลยต้องหาเรควอซ่าเพื่อที่จะหยุดมัน โอ้ไปที่สกายพิลล่า หอคอยอากาศอะไรสักอย่างนี่แหละ เพื่อไปตามเรควอซ่าให้มัน หยุดการทะเลาะกัน เหมือนคนทะเลาะกันแล้วแล้ว เหมือนเด็กตีกันแล้วไอ้เอา ตำรวจมาห้าม เราก็ต้องไปเมืองคินากิแล้วก็ ไปที่แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่หอคอยแห่งท้องฟ้า อืมก็เหมือนเดิมนี่นะ เราบินไปที่เมืองคินากิกันเลย แล้วก็ไปหอคอยแห่งท้องฟ้า สเปรย์ไล่โปเกมอนก่อน เอา โอ้ทรงโยวาชิ อืม อ่าลง อ่ามิคุริมาพอดี อืม แผ่นดินไหว สภาพอากาศแปรปรวนไปหมด อ่า ไปเลย หอคอยแห่งท้องฟ้าตอนนี้ยังไม่แทบไม่มีอะไรวะพื้นร้าว อ่ะลงไป โอ้โห เทคานิน อ่าไปหาเรควซ่า เรากลับไปที่เมืองรูเนะ อุ้ยบินผิดเมือง ไม่ได้เล่นนานลืม อ่ากลับที่เมืองรูเนะนี่ <laughs> ไคโอก้ากับกาดอนทะเลาะกันอยู่ ในระหว่างที่ไคไคโอก้ากับกราดอนกำลังทะเลาะกันอยู่นี่ เรควซ่าบินมาแล้ว เรควซ่าบอกพวกมึงทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยหยุดนะเว้ย ไอ้สองเลยเนี่ย ไคโอก้ากับกาดอนว่ากูไปดีกว่า ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ